วันนี้นะคะพามา ไหว้พระนะคะ ขอพรที่วัดมงคลสถิตนะคะ อยู่ตำบลบางตะหงายเหนือนะคะอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ โบสถ์นี้นะคะเป็นโบสถ์ที่ เล็กๆค่ะ จริงๆอ่ะจะมีโบสถ์อยู่ด้านหน้าเดี๋ยวแอร์จะแพนให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือโบสถ์ใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าวัดนะคะ ก็สวยงามไม่แพ้โบสถ์เล็ก แต่ว่ามันพีคอยู่ตรงที่ว่าหลวงพ่อนะคะที่ ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์แห่งนี้นะคะ โบสถ์เล็กๆแห่งนี้นะคะ ท่านนะคะไม่ยอมย้ายนะคะ ที่จะไปอยู่ที่โบสถ์ใหญ่ที่สวยงามนะคะ เพราะว่าท่านชอบโบสถ์เล็กๆนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้คนนะคะ มาจากทั่วประเทศนะคะ สามารถมาสักการะนะคะ ขอพรท่านได้ ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากไม่ว่าใครที่อยู่ที่ไหนนะคะ ต่างประเทศในประเทศเนี่ย ต่างก็มาขอพรองค์หลวงพ่อ ตลอดเลยนะคะทำให้แบบว่า ด้านหน้าวัดอ่ะจะมีแบบว่าเป็นโรงละคร <laughs> แล้วตอนนี้เขาก็ปรับปรุงโบสถ์เนาะมาสร้างมีคนที่แบบว่าขอพรสำเร็จแล้วอ่ะก็มาสร้างองค์พญานาคนะคะ ให้สองฝั่งเลยแบบว่าดูสวยงามในอย่างเงี้ย ตอนนี้โบสถ์ก็เลยต้อง ปรับปรุงนะคะ ตอนนี้ก็มีปิดทองให้องค์หลวงพ่อทำให้องค์หลวงพ่อเนี่ยสีสันสดใส แต่ก็ ไม่มีใครสามารถย้ายนะคะ องค์หลวงพ่อโตนะคะ ไปอยู่ที่โบสถ์หลังใหญ่ด้านหน้าได้นะคะ อันนี้ เป็นองค์หลวงพ่อโตนะคะ เป็นองค์ที่แบบว่า คู่บ้านคู่เมืองนะคะ ของตำบลบางตะหงายนะ เป็นที่รู้จักนะคะ เหรียญของหลวงพ่อโตนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ เหรียญรุ่นแรกๆนะคะ ใครที่ได้ไปนะ คนที่แบบว่าเหมือนแผลโดนไฟลวกน้ำร้อนลวกสามารถเอาเหรียญนะมาอธิษฐานจิตนะคะ อาการที่แบบว่าโดน ไฟลวกน้ำร้อนลวกนะคะ แบบว่าหยุดทันทีเลยค่ะ แล้วก็ใครมีเรื่องเดือดร้อนอะไรนะคะ ก็มาขอพรนะคะ หรือจะทำกิจการงานใดค้าขายขายที่ขายทางนะคะ มาขอพรหลวงพ่อเนี่ยมักจะสำเร็จนะคะ แล้วก็สำลิดผลตลอดเวลาค่ะ แม้กระทั่งแอร์เองอะแอร์ก็เคยมา ก็ไม่ได้ขอพรอะไรมากมายเนาะบางทีเคยแบบว่ามีครั้งหนึ่งแบบว่ามาทำความสะอาดโบสถ์หลวงพ่อนะ ตอนนั้นแบบว่าไม่ค่อยมีเงินช่วงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยทำความสะอาดเสร็จก็บอกว่าหลวงพ่อขอให้แบบว่าลูกมีโชคมีลาภบ้างนะ ปรากฏว่า <laughs> ถูกลอตเตอรี่นะคะ ซื้อมาแบบงงๆแต่มาเปิดดูอ้าวหลวงพ่อให้ถูกลอตเตอรี่เป็นค่าขนมค่ารถอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านตอนนั้นก็คือแบบว่าอยู่กรุงเทพแล้วก็จะมาเยี่ยมบ้านนะคะ ที่อยู่ที่เนี่ยนะคะอำเภอบรรพตนะคะ หมู่บ้านบางตาหงายเหนือนะคะ อันนี้หลวงพ่อเนี่ยบอกเลยค่ะว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ ใครมีโอกาสนะคะ ผ่านไปผ่านมาลองแวะเข้ามาสักการะได้ค่ะ พูดไปวันนี้หลายคนอาจจะไม่เชื่อ แต่ไม่ต้องเชื่อแอร์ค่ะ จนกว่าคุณจะได้มาลองขอพรนะคะองค์หลวงพ่อนะคะ แล้วคุณจะรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะคะ ที่ท่านไม่ยอมย้ายไปอยู่โบสถ์ใหญ่เพราะว่าตามวัดบ้านนอกเนี่ยส่วนมากถ้าย้ายไปอยู่โบสถ์ใหญ่ปั๊บเนี่ยเขาจะปิดประตูโบสถ์นะคะ <laughs> ซึ่งทำให้คนเนี่ยไม่สามารถเข้าไปแบบกราบไหว้สักการะได้ แต่พออยู่โบสถ์เล็กข้างนอกเนี่ยก็ไม่ได้กลัวของหายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้คนแบบว่าสามารถที่แบบว่ามาขอพรได้ตลอดเวลานะคะ เคยมีท่านผู้รู้นะคะ มาสักการะท่านก็จะบอกว่าที่เนี่ยพลังนะคะค่อนข้างดีเลยค่ะแล้วก็แรงมากๆเลยค่ะ คือองค์หลวงพ่อเนี่ยคือแบบศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ อันนี้ก็ เอากิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ จากบ้านเกิดนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ